สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีวันที่1นะครับ วันที่1นะครับ วันนี้ นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูหน้างานของเรานะครับ อยู่ที่บ้านไพลนะครับตำบลไพล อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ6 ไร่นะครับ ก็กำลังทำการเคลียร์ลิงอยู่นะครับ ทำการเคลียร์ลิงนะครับ เพราะว่ารกมากเลยนะครับ ดู นะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมา ให้ชมก่อนที่เราจะทำการขุดนะครับ ว่า เราจะออกแบบยังไงนะครับ มาดูก่อนนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ที่รกนะครับ เต็มไปด้วย หญ้ารกไปหมดเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ เรากำลัง เคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะ วางแบบนะครับ วางแผนนะครับ ว่าเราจะขุดยังไงดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ เอียง slope มาข้างเดียวนะครับ รอติดตามชมนะครับ ตรงนั้นที่เราเคลียร์ลิงไปแล้ว นะครับ ก็เป็นสระเก่านะครับ2 ลูกติดกันนะครับ แล้วก็ด้านโน้นนะครับ จะเป็นสระ ใหญ่นะครับ เป็นสระ ประจำหมู่บ้านนะครับ สระ ดั้งเดิมสมัย นะครับ เป็นสระของหลวงนะครับ นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชม มาดู ก่อนที่เราทำการขุด เดือนไหนอะเดือนนี้ เดือนไหน ตุลา วันที่1 ตุลานะครับ วันที่1 ตุลานะครับ วันเริ่มงานของเราในพื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่บ้านไพลตำบลไพล อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ สโรปันลี่ <laughs> นี่นะครับ ก็ คันเล็กคันใหญ่ทำช่วยกันทำการเคลียร์ลิงก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่รกมากนะครับ ไม่ได้ทำนานะครับ ก็ รอติดตามชมผลงานของขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุด นะครับ เดินไม่ได้นะครับ ผมอยู่บนรถนะครับ เพราะว่ารกมากเลยนะครับ มีงูด้วยนะครับ งูเหลือมนะครับ งูหลาม นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ลุงบ้านทางโน้นนะครับ ได้บอกว่ามากินไก่แล้วตัวหนึ่งวันก่อนนะครับ เมื่อวานก่อนเลยนะครับ ตัวใหญ่น่าดูนะครับ ประมาณ 10 กว่าโลนะครับ ครับ ติดหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ติดหมู่บ้านเลย ก็พื้นที่ก็ตอนนี้นะครับ ยังแฉะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการวางแผนก่อนนะครับ ท่านผู้ชมว่าเราจะขุดแบบไหนดีนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมก่อนที่เราจะทำการขุดนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ตอนนี้ก็ให้ผู้ใหญ่อัดจารบีก่อนนะครับ ผู้ใหญ่ขับรถไถนะครับ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการสำรวจก่อนนะครับ เคลียร์ลิงเสร็จก็สำรวจวางแผนวางแบบว่าเราจะขุดแบบไหนนะครับ ติดตามชมนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมผลงานของเรานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะทำการเจาะธนาคารน้ำใต้ดินเหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ